ดีจ้าพี่น้อง มามามานี่ข่อยจะพามาเฮ็ดหยังพี่น้อง ข่อยจะพามาหมักไก่พี่น้องหมักไก่อบพี่น้อง อ่าข่อยสิบ่ทอดเนาะจ้าเนาะข่อยสิเอาเข้าไปอบในโฟนโนสำหรับผู้ใดรักสุขภาพเนาะจ้าเนาะก็เอาเอาไปอบเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิได้บ่ต้องกินน้ำมันหลายพี่น้อง อบมันสิบ่มันสิบ่แข็งคือเฮาเอาไปทอดพี่น้องมันสินุ่มมันไหมพี่น้องกรอบนอกนุ่มในเนี่ยไหมพี่น้องเนี่ย ก็ใส่น่องไก่อยู่ที่จักน่องพี่น้อง เก้าน่องพี่น้องข่อยสิอบให้ลูกข่อยพี่น้องนี่ มาข่อยสิพามาผสมมันเนี่ยพี่น้อง นี่ข่อยใส่ เกลือนี่เด้อพี่น้องหนึ่งช้อนชาใส่เข้าไปพี่น้อง นี่ ช้อนชาน้อยๆหนึ่งเนาะพี่น้องนี่ พอแหละเกลือพี่น้อง แล้วก็ ซอสหอยนางรมพี่น้องนี่ใส่ซอสหอยนางรมเนาะจ้าเนาะ นี่ใส่ไปตามเฮาละพี่น้องมักหน่อยมักหลายใส่เข้าไปพี่น้องนี่ ก็สิ ตวงแล้วก็จะได้ประมาณหนึ่งช้อนชาเศษๆพี่น้องนี่เออ แล้วก็ซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์ ซีอิ๊วขาวนี่ก็สิประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะพี่น้องนี่ใส่ซ้ำนี่แหละพี่น้องประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็พริกไทยเนาะจ้าเนาะพริกไทยก็สิใส่แบบเนี่ยพี่น้องนี่ ข่อยใส่หลายบ่ได้พริกไทยพี่น้องเพราะว่าข่อยเฮ็ดให้ลูกข่อยเนาะพี่น้อง นี่ ข่อยก็สิเฮ็ดซ้ำนี่นะจ้าพริกไทยใส่ซ้ำนี่นะเพราะว่าข่อยเฮ็ดให้ลูกข่อยพี่น้อง นี่เอาก็จะมาคลุกเข้าส่วนผสมให้เข้ากันข่อยอัน ข่อยบ่มีถุงมือพี่น้องถุงมือข่อยมันเบิดพี่น้องข่อยก็เลยต้องได้ใส่มือข่อยสดๆนี่นะพี่น้องอืม เอาก็มาคลุกเข้าให้เข้ากันพี่น้อง เราต้องใส่เวลาหมักไว้จังสี่อย่างต่ำสามชั่วโมงเด้อพี่น้องหมักไว้จังสี่เขาก็เอาไปเข้าตู้เย็นไว้ หรือว่าผู้ใดสิหมักไว้ข้ามคืนหมักแล้วก็เข้าไปแช่ตู้เย็นไว้ข้ามคืน แห้งแต่สิดีพี่น้องเพราะว่าหมักแล้วมันสิได้เข้าเครื่องในเข้าเครื่องเข้าหยังเขาจังสี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่เขาก็หั่นมันแบบนี้แหละพี่น้องนี่นี่ หั่นเป็นแฉกเป็นแฉกจังสี่แหละเนาะจ้ะ คันเฮาบ่หมักไว้ข้ามคืนคันเฮาหมัก หมักแล้วคันเอาไปทอดเลยเอาไป เอาไปทอดเอาไปอบเลยเนี่ยมันสิบ่แซ่บเนาะจ้าเนาะเพราะว่ามันสิบ่เข้าเครื่อง เราต้องหมักไว้อย่างต่ำสามชั่วโมงหรือหนึ่งคืนแห่งแต่ดีพี่น้องหมักเข้าไปแช่ตู้เย็นไว้ อันนี้ข้อยก็สิแช่ตู้เย็นไว้ข้ามคืนพุ่นล่ะพี่น้อง ข้อยก็จังค่อยสิเอามาอบให้ลูกข้อยพี่น้อง นี่ เฮ็ดจังซี่ล่ะจ้ะ จะค่อยไปเอาถุงมาใส่กัน เฮ็ดง่ายๆจังซี่พี่น้อง นี่ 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 เป็นจังซี่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปเข้าตู้เย็นไว้จ้าประมาณ สามชั่วโมงอย่างต่ำหรือว่า อ่าหนึ่งคืนก็ได้เด้อจ้าเด้อแล้วยามมื้อเช้าเขามาอบแล้วเขาจะค่อยมาเบิ่งตอนเอามาอบเนาะจ้าเนาะ ไก่ไก่ที่ข่อยหมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่เนาะจ้าเนาะอันนี้นี่ล่ะไก่ที่เฮาหมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ เฮาต้องหมักอย่างต่ำสามชั่วโมงเด้อจ้าให้มันเข้าเข้าเนื้อไก่มันยังค่อยสิแซ่บเนาะจ้าเนาะ อ่าเมื่อนี้ข่อยสิพาอบข่อยตั้งตั้งความร้อนใน forno ไฟบนล่างสองร้อยองศาเนาะจ้าเนาะ ข่อยสิตั้งเวลาอบไว้อยู่ที่หนึ่งชั่วโมงเนาะจ้าเนาะเฮาสามารถลดได้สามารถเพิ่มได้เด้อจ้าเด้อ ความร้อนอ่า ไอชั่วโมงเวลาน่ะพี่น้องอ่าเวลาเฮาสามารถเพิ่มได้เฮาสามารถลดได้เด้อจ้าเวลาว่าเฮาสิเอาเหลืองน้อยหรือว่าเฮาสิเอาเหลืองหลายเนาะจ้าเนาะ อ่าไก่เนาะจ้าเนาะเฮาอบได้ประมาณจัก ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเฮาก็มากลับอีกที่หนึ่งเดี๋ยวจังค่อยมาเบิ่งเนาะจ้าเนาะอ่าโอเคเด้อจ้าเดี๋ยวเอาเข้า forno ก่อนเนาะจ้าเนาะ อ่าความร้อน สองร้อยองศา ตั้งเวลาอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงหกสิบนาทีเด้อจ้าเด้อเฮาอบเนาะจ้าเนาะอ่าเวลาเฮาสามารถเพิ่มได้ลดได้เนาะจ้าเนาะเอาทีเฮามักว่าเฮามักเหลืองหน่อยเหลืองหลายเนาะจ้าเนาะโอเคเด้อจ้าย้ำกลับมาเบิ่งใหม่เนาะจ้า
นี่เนาะจ้าไก่ที่เฮาเอาเข้าไปอบ สามสิบนาทีพี่น้องเฮาก็ต้องเอามากลับด้วยบัดที่เนี่ย โอ้ก็ฮ้อนด้วยกันเด้อพี่น้อง เฮาต้องกลับสองข้างจังซี่นะพี่น้องหันว่าซั่นมันสิบ่สุก
นี่เนาะจ้ะไก่เฮาอบไปสามสิบนาทีเฮาก็มากลับข้าง กลับข้างแล้วก็ไปเอาเข้า forno อีกสามสิบนาทีเนาะจ้ะไปมาเบิ่งว่ามันสีเหลืองหน่อยเหลืองหลายส่ำใดเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะไก่หน้าตาไก่ที่เฮาเอาเข้าไปอบมาหนึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะนี่ ตั้งความร้อนอยู่ที่ไฟบนรางสองร้อยใส่เวลาอบข่อยใส่เวลาอบหนึ่งชั่วโมงเด้อจ้าเด้อเพราะว่าน้องน้องไก่ข่อยก็บ่ค่อยน่องใหญ่เนาะจ้าเนาะคันผู้ใดน่องไก่ใหญ่ก็อาจสิเพิ่มเวลาได้จังซี่เนาะจ้าเนาะ แต่ว่าน่องไก่ข่อยมันน้อยพี่น้องข่อยก็เลยใส่เวลาอบอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงจ้านี่ล่ะอบออกมาแล้วหน้าตามันก็เป็นประมาณนี้ล่ะจ้าไก่อบเนาะจ้าเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่า อ่ารักษาสุขภาพบ่อยากกินพวกไก่ทอดบ่อยากกินน้ำมันจังซี่เนาะจ้าเนาะก็แนะนำให้เอาไปอบจังซี่เด้อจ้าเด้อสิบ่มีน้ำมัน แล้วสิบ่แข็งคือเฮาเอาไปทอดมันสินุ่มจ้าไก่อะไก่สิเนื้อสินุ่มมันสิแซ่บพี่น้อง ใส่เวลาหมักข้ามคืนนะจ้าเด้อเฮาหมักไว้
กลางคืนตั้งแต่กลางคืนเลยก็ได้จ้าหมักแล้วเราก็เอาใส่ตู้เย็นไว้หรือว่าเราหมักอย่างต่ำสามชั่วโมงเนาะจ้าเนาะมันก็สิได้เข้าเครื่องอ่า ขีนะจ้าเด้อเนี่ยไก่อบกับพามาเห็นแล้วเนาะจ้าเนาะฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เด้อจ้าเด้อกันผู้ใดมักเนาะจ้าเนาะพอมีกำลังแรงใจเฮ็ดช่องต่อไปเนาะจ้าเนาะเออมีสูตรอาหารเคล็ดลับอาหารดีๆอย่างกะสิมาเฮ็ดสู้เบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะโอเคเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าบ๊ายบายสุขุสุขคนเนาะจ้า